สบายดีพี่น้อง มื้อนี้มวนสิมารีวิวการเปลี่ยนน้ำมันรถแม็คโคร เอฟ อาร์ หกสิบ คันนี้เลย ในรอบใช้งานฮอด สองพัน ชั่วโมงเปลี่ยนหยังแน่ หนึ่ง เปลี่ยนน้ำมันเฟืองล้อสองฝั่งซ้ายขวา เอากุญแจหกเหลี่ยมเบอร์แปดมาหมุนน็อตออก ปล่อยน้ำมันเก่าออกให้เบิด แล้วค่อยเติมน้ำมันใหม่เข้าไปให้เรียบร้อย ต่อไปขั้นตอนที่สอง เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เอากุญแจแหวนเบอร์สิบเก้ามาเปิดน็อตก้นอ่างออก ปล่อยน้ำมันเก่าถิ่มให้เบิด แล้วค่อยเติมน้ำมันเครื่องใหม่เข้าไป เรียบร้อย ต่อไปขั้นตอนที่สาม เปลี่ยนกรองโซล่า หมุนกรองลูกเก่าออก พร้อมใส่กรองลูกใหม่เข้าไป แล้วแล้วต่อไปขั้นตอนที่สี่ เปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่อง หมุนกรองลูกเก่าออก พร้อมกับกรองโซล่ากรองลักน้ำอีกลูกที่ยังบ่ทันได้เปลี่ยน รวมแล้วสูตรนี้กรองโซล่าสองลูก กรองเครื่องหนึ่งลูกที่เปลี่ยน ต่อไปใส่น้ำมันเครื่องเบอร์ สิบ ดับเบิลยู สามสิบ ทั้งเบิดแปดลิตรเกินนิดหน่อยบ่เป็นหยัง ใส่เข้าไปแล้วอย่าลืมกรองอากาศกับเปลี่ยนใหม่เบิดทั้งลูกนอกลูกใน จบขั้นตอนนี้ขั้นตอนต่อไปจุดที่หก เปลี่ยนน้ำมันไฮดรอลิก เอากุญแจแหวนเบอร์สิบหกมาเปิดฝาถังแล้วเอาปั๊มปั่นปั่นน้ำมันไฮดรอลิกเก่าออกให้เบิด เอาปั่นปั่นปั่นเบิดดึงปั๊มออกแล้วดึงกองทอหลุดขึ้นมาตรวจสอบ ลูกนี้สภาพดีบ่ต้องเปลี่ยน ต่อไปเปิดฝาถังกรองน้ำมันไหลกลับเพื่อเปลี่ยนกรองลูกนี้สำคัญ เปลี่ยนน้ำมันไฮดรอลิกทุกรอบต้องเปลี่ยนกรอง แล้วแล้วกรองท่อหลูดลูกเก่าที่บ่ได้เปลี่ยนล้างให้สะอาดแล้วใส่ลงไป ต่อมาลูกยาวกรองลักน้ำมันไหลกลับเปลี่ยนลูกใหม่ใส่ลงไป ปิดฝาถังขันน็อตให้แน่นแล้วเรียบร้อย ต่อไปปั่นน้ำมันไฮดรอลิกเบอร์สามสองใส่ลงไปให้ได้ระดับที่เหมาะสม แล้วเรียบร้อยต่อมารอบสุดท้ายแล้วท้ายสุดขึ้นมาเปิดสวิตช์เพื่อลบโค้ดหน้าจอชั่วโมงการแจ้งเตือน แล้วตั้งเวลาใหม่ใส่เข้าไปให้เรียบร้อย พอฮอดชั่วโมงที่ตั้งไว้การเปลี่ยนเที่ยวหน้าจอจะแจ้งเตือน แล้วก็จบสิ้นภารกิจในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องในรอบ สองพัน ชั่วโมงกับรถ เอฟ อาร์ หกสิบ